เรามาลองดูอีกตัวอย่างกันนะครับ 4a กำลัง2บวก 10a ลบ24 เหมือนเดิมต้องการแยกตัวประกอบออกมาเนาะ เริ่มต้นเลย ข้อนี้เดี๋ยวจะลองทำให้ดู 2 วิธี วิธีแรกก่อนทำเหมือนเดิม ใช้การคูณไขว้ 4a แยกออกมาเป็นอะไรได้บ้าง อาจจะลองเป็น 4a คูณกับ a 24 อะไรที่คูณกันแล้วได้ลบ24 บ้าง อาจจะลองเป็น คู่ของ 4 กับ 6 ก็ได้ครับ ลองคูณไขว้ดู 4a คูณ 4 ได้ 16a แล้วก็ อย่าลืมว่าเราต้องการให้ได้ตัวตรงกลางเป็นบวก 10a เพราะฉะนั้น 16a เนี่ยมันเยอะกว่า 10a ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ติดลบไปตรงนี้ อย่าลืมนะว่าคู่นี้คูณกัน 4 กับลบ6เนี่ยต้องให้ได้20ลบ24 นะครับ คูณไขว้ขึ้นไป a คูณกับลบ6เป็นลบ 6a เพราะฉะนั้นบวกกันเสร็จปุ๊บได้ 10a ได้ตรงกับตัวที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นแปลว่าการตั้งแบบนี้ถูกต้องแล้ว เราก็ทำเหมือนเดิม เอาอันนี้ไปเขียนเป็นคำตอบ อันนี้ได้เป็นวงเล็บแรกก็คือ 4a ลบ6วงเล็บแรก อันนี้เป็นวงเล็บที่2ก็คือ a บวก4เผอิญว่าเห็นว่าตัวนี้สามารถแยกตัวประกอบได้อีกนิดนึง ก็เลยดึงออกมา ดึงตัวร่วมออกมาก็คืออะไรครับ 2 ดึง 2 ออกมา เป็น 2a ลบ3แล้วก็ a บวก4ได้คำตอบสุดท้าย วิธีที่2วิธีที่2ก็คือเราสังเกตตั้งแต่แรกแล้วว่าไอ้ตัวเจ้าตัวเนี้ย เราสามารถดึงตัวร่วมได้ตั้งแต่แรกเลย ก็คือดึงอะไรออกมาครับ2ดึง 2 ออกมาตั้งแต่แรกเลย ก็จะกลายเป็นแบบนี้ 2a กำลัง2บวก 5a ลบ12 หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อย ทำการคูณไขว้เพื่อแยกตัวประกอบ เฉพาะตัวในวงเล็บนี้ โดยที่ไม่ต้องสนใจ 2 นะเพราะฉะนั้น ลองมาทำดูเหมือนเดิม 2a กำลัง2แยกเป็นอะไรได้บ้าง ก็จะได้เป็น 2a กับ a 12 แยกเป็นอะไรได้บ้าง ก็จะได้ อาจจะลองเป็น 4 แล้วก็ 3 ติดลบอยู่ตรงนี้ 2a คูณ4เป็น 8a เป็น a คูณกับลบ3เป็นลบ 3a บวกกันออกมา ลองดูได้ 5a ได้เท่ากับตัวตรงกลางตรงนี้ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตั้งแบบนี้ถูกแล้ว เหมือนเดิม เขียนเป็นวงเล็บ เขียนเป็นวงเล็บ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เป็น 2a ลบ3คูณกับ a บวก4อย่าลืม 2 ตัวนี้ด้วย ดึงลงมาเขียนข้างหน้า ได้คำตอบสุดท้าย เห็นไหมครับว่าระหว่างวิธีนี้ และวิธีนี้ได้คำตอบเท่ากัน ก็ ไม่มีวิธีที่ถูกต้องที่สุด เพราะฉะนั้น 2 วิธีใช้ได้เหมือนกัน ให้เลือกเอาวิธีทำที่ถนัดนะครับ ลองดูครับ